ที่เมืองไทย ของคนไทย ที่นี่เมืองไทย ประทับใจให้จดจำ ที่นี่เมืองไทย
ไทยทอล์กวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเดวี่ค่ะเขาเปิดตัวมาค่อนข้างจะแรงนะคะจากส่วนผสมของสมุนไพรแล้วก็มาตรฐานที่โอ้โหได้รับการการันตีมาจากต่างประเทศมากมายรวมถึงตอกย้ำความแรงของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยใบหน้าของเขาเองนะ ถ้าอยากรู้ว่าหน้าของเขาทำให้ผลิตภัณฑ์ขายดียังไงมาดูกันเลยนะคะกับเจ้าของผลิตภัณฑ์คุณวิษณุหรือว่าคุณเอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ
นะอ่ะดูหน้าสิดูหน้าวันนี้ขอ
้ย อ่า
present นิดนึงเออ
อันนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองดูแลตัว
แจม
ใช่
เองเลยนะครับ
แจม
วันนี้ลืมลงรองพื้นมา
อ๋อนี่นี่ไม่ได้เหรอที่ทูเวอย่างเดียว
two way อย่างเดียว ใช่ two way อย่างเดียว
ทูเวอย่างเดียวยังสีจัดแจ่มได้
two way อย่างเดียวยังได้สวยขนาดนี้นะ
อ่า
อ่า
ว่าไม่ได้ มันมีเคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณใบหน้ากันยังไงบ้าง เอาคร่าวๆกว้างๆก่อน
ก็โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแต่สมัยก่อนเนี่ยชอบทาครีม
ค่ะ
ครับ
ทาครีมชอบซื้อนู่นซื้อนี่มา แล้วก็มาทาทาทาเสร็จแล้วเหนอะเหนอะแล้วก็เป็นสิว
อืม
ทีนี้ก็เอ๊ะเราจะหาอะไรที่แบบ
อืม
บำรุงลึกไปถึงชั้นข้างในเลย
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้ผิวเราดีจากข้างในแล้วสู่ภายนอก
อืม
เหมือนกับการกินแล้วแบบทำให้มันดีแล้วมันเข้าออกมาจากข้างนอกเลย
อ๋อ
อ่าอ่าฮะ
ใช่ไหม
นะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมาได้มีโอกาสได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาก็เลยนำความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมา
ครับ เป็นของตัวเองคิดค้น
เนาะ
ใช่ใช่แล้ว
ด้วยตัวเองสูตรของตัวเองเลย
แล้ว แล้วเขาใช้ด้วยตัวเขาเองด้วย
สูตรของตัวเอง ใช่แล้วก็มีทีมเภสัชกรที่ดีแล้วก็ผ่านการตรวจสอบจากอย.เนี่ยถูกต้อง
เออ อือฮึ
อืม
ครับ
แล้วก็ถูกสุขลักษณ์สุขลักษณะอนามัย
อ่
ใช่
โอเค
า
ถูกสุขลักษณะจริงๆแล้วก็ได้รับการการันตีจากหลายสถาบันชื่อดังเลยเนาะ
ใช่ใช่จ้ะ
มีอะไรบ้างนะที่เขาการันตีมาเห็นอุ้ยได้
อืม
ก็
รางวัลจากเมืองนอกด้วยนะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นในส่วนของต่างประเทศเนี่ยสารสกัดแต่ละตัวเนี่ยจะได้รับ Eco Cert ก็เป็น Eco Natural Cosmetic
อ๋อคือ
ก็เป็นรางวัลที่ว่าสารสกัดเนี่ยมันไม่มีเคมีใช
ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอือ
่ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าได้รางวัลจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นงานวิจัยที่นักวิจัยเนี่ยเขาคิดค้นในสารสกัดต่างๆเนี่ยว่ามันบริสุทธิ์แล้วมันปราศจากสารเคมีหรือตัวยาเนี่ย
เออ
ค่ะ
แต่ว่ามันเห็นผลชัดเจนจริงๆ
โอ้นี่เอาไป
นี่ไงรางวัล
ใช่
พิสูจน์ถึงเมืองนอกเลยเหรอ
ต่างๆเนี่ยมีเอฟดีเอด้วยเนี่ย
ใช่รางวัลใช่
ของคนไทยเนี่ยนะ
EcoCert
ถูกต้องฮะ
ไอ้ย่าไม่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ ว้าว ก็บอกแล้วเนี่ยทำให้ผลิตภัณฑ์เดวี่เนาะมาแรงมากในตลาดเครื่องสำอาง
ใช่ครับ
เอาล่ะ คราวนี้เราพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเรากันบ้างว่าตัวไหนที่เป็นพระเอกของเดวี่เลย
นะคะ
ตอนนี้ก็คือว่าพระเอกและนางเอกเนี่ยจะยืนคู่กันเลยเนี่ยก็คือว่าพระเอกของเราก็จะเป็นตัวสีขาวตัวนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะเอามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆมา
วิขวดสวยมาก
ใช่
นี่
ตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะฮะนะ
อืม
จะ
อันนี้คือครีม
จะเป็น
จี
ตัวเจเอ่อ
เราจะเรียกว่าอะไรฮะ
เป็นทั้งเซรั่มแล้วก็ครีมในตัว
เป็นเซรั่ม
อาจจะเรียกว่าเป็นโลชั่นนะเพราะว่ามันจะซึมเร็ว
เป็นโลชั่น
เอาไว้สำหรับทา
ทาบนใบหน้าเนี่ยแหละก็คือว่า
มันจะแก้ปัญหาอะไรบ้าง
เพื่อ
จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของคืนความกระจ่างใสให้กับผิว
ค่ะ
อืม
ด้วยขวดของเขาสีขาวนะ
ค่ะ
ก็คือจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยใสแล้วก็อมชมพู
อืม โอ
นะฮะ
อ๋อ
้
ล้างหน้าออกมาเล่นเหมือนเหมือนเราไปเล่นกีฬาออกมาใหม่ๆเนี่ยแก้มจะอมชมพูมีเลือดฝาด
มีเลือดฝาด
อ๋ออันนี้
ใช่หนึ่ง
ขึ้นมา
จะกระตุ้นให้เลือดไหล
สองสามใช่
อ่
เวียนอย่าง
ถูก
าไม่
นี้ใช่
ต้องค่ะ
ต้องหาอะไรมาฟาดนะ
ไหม
ใช่
มีเลือดฝาดขึ้นมาเลย
อ๋อ
ก็จะเพิ่มออกซิเจนเพิ่มเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเพิ่มน้ำใต้ชั้นผิวแล้วทำให้ผิวแน่นกระชับขึ้น
ค่ะ เขาสกัดจากอะไรอะคะ
อ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลิโคไลท์ลิโคไลท์ก็เป็นพวกชะเอม
นิโคไลท์คือ อ๋อ
ชะเอมเทศแล้วก็จะเป็นใช่แล้วก็จะเป็นไฟโตเซนเทคก็จะเป็นพวกสเต็มเซลล์จากแอปเปิล
อ๋อเชมเทศ อืม
สเต็มเซลล์จากแอปเปิลเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะช่วยรักษาเซลล์ผิวของเราเนี่ยยืดอายุเนี่ยให้เราแก่ช้าลงเหมือนแอปเปิลเนี่ยเราเราแช่
อ๋อ อืม
อ๋อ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 
ในตู้เย็นไว้เราไม่กินนะ หกเดือนปีหนึ่งมันยังไม่เหี่ยวเลยพี่ต้นใช่ไหม
เออใช่ เราใส่ไว้อะ
ใช่แต่ถ้าถ้าเราผ่าปุ๊บเนี่ยกว่ามันจะเหี่ยวกว่ามันจะแห้งลงไปเนี่ยมันก็ปาไปสามเดือนละ
เออ อืมอืมอืม อืม
ถูกไหมถ้าถ้าผ่าแล้วนะ
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นคือเมื่อเอามาอยู่ในผิวเรามาบำรุงผิวเราเนี่ยมันจะอยู่ได้นานแล้วเก็บให้ผิวเราอยู่ได้นานจริงๆนะ
อืม โอ้ถ้าอยากจะหน้าใสเนี่ยให้หน้าแช่ไว้ในตู้เย็นนะนะ
อ๋ออันนั้นแช่ทั้งตัวดีไหม
อ่ะตัวนี้ต่อมาเป็นอะไรฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อตัว
สีดำ
ใช่สีดำก็จะเป็น Top Secret Top Secret เนี่ยทำงานเนี่ยก็คือให้คุณประโยชน์สิบประการ
ค่ะ
โอ้โห
สิบประการก็คือทำให้ผิวแข็งแรงปกป้องริ้วรอย
อืม
เอ่อช่วยในเรื่องของริ้วรอยที่ลึกเนี่ยให้ตื้นขึ้นเนี่ยผลงานวิจัยเนี่ยก็คือว่าตื้นขึ้นได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันเนี้ยนะ
ค่ะ
ใช่
แต้มบนแผลเป็นที่แบบว่าเป็นหลูเป็นบุ๋มหลุมลงไปอย่าง
ใช่
<laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อ
นั้นนะ
เราดูอย่างภาพเนี่ยเป็นงานวิจัยที่เขาทดสอบกันเรียบร้อยแล้วว่า
อ่า
ซ้ายซ้ายเนี่ยคือที่เป็นเป็นริ้วรอยใช่ไหมฮะก่อนใช้
ก่อนใช้เลยใช่ฮะ แล้วพอใช้เนี่ยยี่สิบแปดวันเห็นผลชัดเจนว่าริ้วรอยมันตื้นจริงๆ
ค่ะ อ
เฮ้ยื
ม
มัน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 ตึงขึ้นหรือว่ามันเติมขึ้นมา
ตึงคือคือเขาจะเติมขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมา
เติมคอลลาเจนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่เราจะเห็นว่าตามเคาน์เตอร์แบรนด์เราจะเห็นขวดสวยๆอย่างนี้เขาจะ
อืม
อ่า
บอกว่าเป็นตัวสุดยอดของเขา
ใช
อืม
ถูกไหม
่
อืม
เพราะฉะนั้นเดวี่ก็มีตัวสุดยอดก็เลยใส่ขวดเหมือนกันอย่างนี้
ตัวสุดยอด อ๋
อ๋
นะ
อ
ก็คือว่าเจ็ดวันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเห็นผลชัดเจน
อไหนขอขออนุญาตดูหน่อยนะ คือ
ตัวนี้ก็จะช่วยอะไรที่เป็นริ้วรอยรอยสิวได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
อันนี้มันคือเป็นอุ้ยเป็นแท่งเป็นแท่งใช่ไหมฮะ
อุ๊ยอุ๊ย คุณ
ใช่จ้ะเป็นแท่ง
เป็น
โอ้
แล้วก็
แทง
นี่
ตัวตัวนี้มันจะเป็นแท่งแก้วนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูเนื้อของเขานะมันจะเป็นประกาย
เออ
อ่า
เห็นไหมเป็นประกายแล้วก็กลิ่นเนี้ย
อะไรเป็นประกายเหรอฮะ
เป็น
อ่า
ประกายปริ้งปริ้ง
ประกายอ่อนๆใช
อ๋อเป็นประกายตกใจนึกว่าเป็นประกาย
ป่ลากระหิวแล้วสิ <laughs> ได้ยิน
แล้วเนี่ยพอเราทาลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยปกติเนี่ยทำตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยพอทาปุ๊บมันจะมันย่องใช่ไหมแล้วจะมีความ
อ่าเอ้ยอัน
เออเออ
ความเงานิดนึงแต่เนี่ยบนหน้าจอนะเพราะว่าแสงไฟสาดมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันมันมันจะขึ้นเงาเลยแต่นี่ไม่แล้วเพื่อเมื่อเมื่อเมื่อทาเมื่อกี้นี้นะ
นี้โอเคอยู่นะ หอมด้วยอ่ะ
มันซึมไปเร็วมาก
แล้ว แล้วเทียบกันกับมือสองข้างเนี่ยนี่ยังไม่ได้ทานะอันนี้มือที่ทา
อืม เออ
เออเนี่ย
เออแต่อันนี้เห็นผลจริง
ผลของมันเห็นชัดจริงๆใช่จริงๆนะ
แปะเดียวเลยนะเนี่ย
ๆไม่กลิ่นดีด้วยนะแล้วก็สัมผัสดีเชีย
เออ ใช
มั่น ถ้าภาษาอังกฤษก็มัน light มาก
เนี่ยใช่มัน
ใช่
มันเบา
เบา
เบามาก
เอ
เบา
แล้วก็เป็น
อ
super superior ก็คือดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ล่าล่าสุดเลย
อ๋อ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวท็อป
ตัวใหม่ของเดวี่เหรอ
เออ
เลยใช่
อืม
ว้าว
แล้ว
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีขึ้นชื่อเรื่องฝ้าเรื่อง
ว้าว
ใช
กระอะไรอยู่นะ
่
อืม
แล้ว
เดวี่เนี่ย
แล้วตัวเนี้ยส่งไปที่ประเทศเกาหลี
เห
อืม
ไปให้คนเกาหลีทดลองใช้ดูก็เผื่อเพราะว่าเผื่อมีในเรื่องของการตลาดด้วยเนาะ
รอ
ครับ
ก็ทีเนี้ยเกาหลีก็บอกว่าเอ้ยโอเคเลยนะเขาส่งคนมาวันศุกร์ที่จะถึงเนี้ย
อืม
ครับ
อืม
ก็คือว่ามาคุยมาเจรจาแล้วก็ทำเว็บไซต์เปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาเกาหลีด้วย
อ๋
อ้าว
อ่าเพราะฉะนั้นเราจะมีไปขายที่เกาหลี
อแสดงว่ามีขายที่เกาหลีแล้ว
คือจะ
ใช่
นะ
เอาของเราไปขายที่เกาหลี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติคนไทยคนไหนไปเที่ยวที่เกาหลีแล้วไปซื้อผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้มาก็เป็นของเดวี่นะของ
เลิศอ่ะ
เออ
ก็สั่งซื้อที่นี่
ไทย
เออแล้วจะไปเสียเวลาบินไปซื้อที่โน่นทำแมวอะไร
สิคุณจะบินไปโน่นทำไมล่ะ เออเนี่ย
ใช
ล่ะ
เนี่ยเบอร์โท่รก็ขึ้นอยู่แล้ว ก็โทรมาสั่งซื้อมาสอบถามก่อนได้
ใช่จ้ะ
นะสองตัวนี้ตัวหนึ่งจะช่วยให้ขาวช่วยให้ bright อีกตัวหนึ่งช่วยให้ตึงช่วยให้แบบว่าผิวที่เป็นหลุม
ใช่
เติม
สิว
ใช่
เต็ม
เติมเต็มขึ้นมา
บางคน
อันนี้ก็คือใช้ก่อน
ได้
ใช่
นอนหมด
เอ่อตัวนี้คือตัวขาวใช้ตอนกลางวัน
ค่ะ
อ๋อ
ตัวสีดำใช้ตอนกลางคืน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นอกนั้นก็คืออย่างที่รู้ๆกันก็จะมีกันแดดแล้วก็มีตัวรักษาฝ้ากระโทษนะฮะ
อืม มีกันแดด อ่าฝ้ากระรอย
อ่า
บุ๋มเบิ๋มอะไรนะใช่ไหมแผลเป็นน่ะ
ใช่ ฝ้ากระเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบรอยดำจุดด่างดำจากสิวบ้างรอยไหม้บ้างหรือว่าเป็น
ครับ
อืม
กระที่ฝังลึกจากโดนแสงไฟหรือว่าโดนอะไร
โอ
นานๆมันก็อย่าง
อืม
้
อย่างที่ภาพขึ้นเลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคนที่ใช้จริงๆเราไม่มีรีทัชนะก็คือว่า ก่อนใช้เนี่ยก็คือเขาเป็นมานานแล้วพอใช้ไปปุ๊บเจ็ดวันเนี่ยมันก็ค่อยๆจางลงแล้ว
ค่ะ
อืม
มันกัดหน้าหรือเปล่า
ตัวเนี้ย โอ้ยไม่นะจริงๆ
เออมันทำงานยังไงทำไมมันจางอะคะ
เอ่อวิธีการของเขาก็คือว่าเขาจะไปจับรอยคล้ำเสียเนี่ยแล้วค่อยๆเนี่ยทำให้รอยคล้ำเสียเนี่ยมันค่อยๆจางลง
อ่าฮะ
เหมือนแบบผิวเราเนี่ยทุกวันเนี่ยมันผัด
ปรับเม็ดสีผิวมัน
ใช่ผิวเราเนี่ยมันผัดเปลี่ยนเซลล์ผิวอยู่แล้วทุกวันเพราะ
อ๋อ
ครับ
ฉะนั้นเขาก็จะค่อยๆเอาออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ค่ะอ่าก็จะช่วยได้
แล้วก็ใช้เฉพาะใช้ตัวนี้ก่อนนอนอย่างเดียวตัวรักษาฝ้ากระ
อันนี้สำหรับผิวหน้า
ค่ะ
ใช่
อ่า
ส่วนกันแดดนิดนึงว่าบ้านเราตอนนี้แดดแรง
อ๋อหลอดใหญ่
อ่าฮะ
ขนาดว่าหน้าฝนแล้วนะก็ยังร้อนมาออกไปไหนก็ร้อนอันเนี้ยกันแดดก็คือว่า
มากอะ เออใช่ นะ
โอ้โ
อุ้ยเนื้อ
เนื้อของเขา
ห
มันเหมือนบีบีเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันจะเบากว่านะ
ขอแต้มหน่อย
เป็นเนื้อบีบีเหรอฮะ
บีบีเนี่ยมันจะหนากว่านิดนึง
อ่าฮะ
นี่เป็นซีซีไหม
เพราะว่า
อ๋อนี่เป็นซีซี
ตัวนี้เป็น light บี
เออ
บี
light บี บีอ๋อ
ใช่พอเราทาเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มัน
เออปกติกันแดดมันจะมัน
มันมันจะมันแล้วมันจะทำให้เป็นสิว
แล้วเวลาเหงื่อออกล่ะ
เหงื่อออกไม่เป็นคราบด้วยพี่ต้น
ไหลย้อยไหม
อืม
ไม่ไม่เพราะว่าอันเนี้ย
โอ้เคยไปใช้บางยี่ห้อแสบตาอุ
อื้ม
ยทรมานมาก
ไหลเข้าตาอุ้ยตาย
ใช่แล้วบางคนไหลออกมาดูสิ
ผ่องเชียร์ทาแล้วดูหน้าแบบดูเนียนอ่ะดูเนี่ยมือเนียนเชียร์
ใช่ นี่แค่โดนมือนะถ้า
เออ
เมื่อกี้ทา
โดนหน้าจะผ่องขนาดไหน
อันนี้
เออ
อ่า
ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นของฝีไม้ลายมือของคนไทยของคุณเอสเองเลยนะ
ถูกต้องจ้ะ
เออ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น เราคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยเรานำเข้าจากต่างประเทศหมด
ครับ
อืม
แล้วก็มาผลิตที่บ้านเราเนี่ยเพราะว่าจะได้ลดต้นทุนลง
ค่ะ
คือสูตรเป็นสูตรของเราแต่วัตถุดิบเนี่ยเราเอาเฉพาะที่มันเป็นสารสกัดทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ใช่สูตรของเราเนี่ยแหละ จาก ใช่
อืม
ที่เอามาแล้วก็เอามาผสมให้
ใช่
ค่ะ
แล้วนำเข้าอย่างเดียวเลย
คือ
อืม
ใช่
มาตรฐานเนี่ยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีออยงออยมีทุกอย่างเรียบร้อยแล้วฝรั่งเขามาพิสูจน์แล้วเอาไปขายถึงเกาหลงเกาหลีก็ว่าไป
ใช่ค่ะ ฮะ ใช่ฮะ
ใช่คุณภาพเขาดีขนาดโดนก๊อปปี้แล้วนะ
อ่าใช่จริงจริงจริง
จริงเหรอ
จริง
นะ
อะไรเนี่ยหน้าไม่อายจริงๆเลยนะ
เออ จริงเดี๋ยวนี้มันมีวางขายตามตลาดแล้วนะ
ฮะ ใช่
เหรอ
แต่ไม่ใช่ของจริงใช่ไหมเพราะเดวี่ไม่ได้วางแบบนั้น
ไม่ใช่ของจริงเพราะว่าเปิดออกมาปุ๊บน้ำยาคนละคนละแบบเลยเนื้อครีมคนละแบบ
เออ
โอ้อย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยง
อะไรก็ไม่รู้อย่าไปเสี่ยงนะเพราะว่าเดี๋ยวหน้าพัง
เอาถ้างั้นเอาที่ถูกต้องโทรไปที่เบอร์นี้ใช่ไหมฮะ
อยากได้ของจริงต้องโทรนี้
ใช่ฮะ
ค่ะศูนย์แปดสามนี่เลย
อันนี้มีเบอร์บัญชีด้วยคือขึ้นอะไร
ใช่ ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาเล่นโปรโมชั่นกัน
ครับ
ได้
อ่าก็คือว่าโดยปกติแล้วทั้งเซตอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าราคาเนี่ยมันก็จะรวมในเรื่องของตัวล้างหน้า
ค่ะ
อ่านี่เป็น
ล้างหน้าเซรั่มสองขวดตัวนี้
โลชั่นล้างหน้าอ่าฮะ
ค่ะ
รักษาฝ้ากระหนึ่งชุดแล้วก็กันแดดรวมแล้วหกชิ้น
อ่าฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
อือฮึ
โอ้โห
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นเล่นเล่นโปรโมชั่นกันนิดนึงก็คือว่าถ้าผู้ชมทางบ้านสั่งซื้อนะฮะเราจำกัดสามสิบสายสั่งซื้อแล้วโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเราลดให้
อ่า อือฮึ
สองพันเจ็ดร้อย บาท
ค่ะ
เหลือเพียง
เหลือเพียง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วเราก็แถมชุดรักษาฝ้ากระเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทให้ฟรีหนึ่งชุด นะฮะ
เอาเอาง่ายๆหกชิ้นเนี้ยในราคา
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ห้าพันสองร้อยห้าสิบบาทแต่มีเพียงแค่
สามสิบชุดเท่านั้น
สามสิบชุด
สามสิบชุดเท่านั้นแล้วจะทำยังไงอะฮะถึงจะเป็นสามสิบ
ก็โทรมาสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า แปด แปด ศูนย์ ห้า ห้า แล้วก็ ศูนย์แปด
อืม
หก
ค่ะ
ศูนย์ สาม สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า หรือใครกลัวที่จะเสียสิทธิ์ก็ส่ง message จองสินค้าแต่ต้องใช่ส่ง
อ๋อส่ง message ได้ด้วย
message จองได้ด้วยแล้วก็อย่าลืมว่าจองแล้วต้องเอานะอย่าเสียอย่าไปเสียเออเขาเรียก
อืม อย่าไปอย่าไปตัด
อย่าไปอย่า
อย่าไปเอาสิทธิ์
สิทธิ์คนอื่น
ไปกัดเอออย่าไป
คนอื่นใช่
เอ
กักคนอื่นน
ใช่
อ
ะอ่า
แต่ก่อนหน้านี้เพื่อพิสูจน์ตอกย้ำนิดนึงว่ารูปสมัยก่อน เอามาฝากกันนิดนึง
เออว่าเขาใช้
รูปใครเอ่ย
ใช
จริงๆเขาใช้
่
อันไหนเขาดูหน่อย
จริงๆ นะบ้านนี้เขาใช้กันทั้งบ้านไหนมาดูซิว่า
สมัยก่อนเป็นไง
ไหนอะคุณเอสอยู่ไหนอะ
สมัยก่อน
คุณเอสอยู่ไหนอะ
ใช่เหรอ
สมัยก่อนบอกว่าเสื้อสีม่วงนะเสื้อสีม่วง
ฮะ ไหนไหนขอภาพเมื่อกี้กลับมาดูอีกทีสิ
เสื้อสีม่วงกับใช่เสื้อสีม่วงกับเสื้อสีเขียวเนี่ยแทบจะเป็นคนเดียวกันเลย
เนี่ยเหรอ
<laughs> สีเดียวกัน
บ้าใช่เหรอคุณเอส
ใช่เพราะว่าคล้ำมากเป็นคนคล้ำมากเนี่ยเทียบกับเพื่อนเพื่อนเนี่ยคล้ำธรรมชาตินะนี่ก็คล้ำธรรมชาติเหมือนกัน
เออ ทำธรรมชาติ
เป็นคนคนจังหวัดอะไรฮะ
เอ่อของเอฟเป็นคนโคราชเพื่อนนี่
คน
อ๋อ
เพื่อนนี่ชลบุรีนะอันนี้ก็
โคราชเออ
นี่
คือว่าอันนี้เป็นเพื่อนสาวเพื่อนสาวที่ไปใช้ผลิตภัณฑ์ลอง
เออ เพื่อนสาวอะไรใช้มีหนวดเฟิ้มขนาดนั้น
เพื่อนสาวเพื่อนในวงการแฟชั่นกันก็คือ
นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ว่า เธอคนนี้ก็ชอบรักสวยรักงามแต่ว่าก็ไปลองผิดลองถูกไงแล้วก็ลองมาเสร็จปุ๊บหน้าพังแล้ว
นี่เป็นสังขยาหน้าปลาแห้งเลยนะนั่นน่ะ
ใช่
อุ้ยอันนี้สิวอะดูสิน่าสงสาร
ส่วนนี้หลานหลานไงที่มาออกรายการ
อ๋อ